สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้ผมมีทริควิธีปอกหน่อไม้ แบบง่ายๆครับพอดีนาเขาส่งมาให้ดู เห็นเป็นวิธีการปอกหน่อไม้ ก็อยากอยากจะมาทำให้เพื่อนดูว่ามันง่ายจริงไหม เดี๋ยวเราลองมาดูเลยครับ อันดับแรกก็คือเราจะใช้ ด้านท้ายของมีดกดลงไปที่เปลือกหน่อไม้ กดลงไปให้ลึกให้เข้าเปลือกไปเลยครับแล้วก็ลูดขึ้นด้านบน แล้วก็ ค่อยๆบิดหน่อไม้ออกจนถึงด้านบนแบบนี้ครับ ที่สำคัญระวังคมมีดด้วยนะครับ แล้วก็แหวกออกแบบนี้ ปื๊ด เรียบร้อยครับง่ายไหม เป็นไงครับเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง ได้หนึ่งหน่อละเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกหน่อเนาะ เอาออกไปก่อน นี่นะครับ ช้าๆเราจะกดหน่อไม้ เราจะกดมีดลงหน่อไม้ให้ถึงเปลือกเล็กหน่อย แล้วก็ลูดขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆบิด หน่อไม้ สวนทางกับรอยมีด แล้วก็กดไปที่หัวอย่างนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ลอกออก อันนี้ผมก็เพิ่งดูแล้วก็เพิ่งทำเลยครับเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากจริงๆก็แหวกออก ฟืบ เรียบร้อยได้หน่อละ เป็นไงครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกหน่อหนึ่ง เดี๋ยวลองให้ดูอีกหน่อหนึ่งก็ แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆอย่าเล่นมีดนะครับ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยอ่ะเรามาดูกันอีกทีใส่ถุงมือจะมั่นใจกว่า นี่เราก็กดไปที่หน่อไม้แล้วก็รูดก็บิด ที่สำคัญตรงท้ายเนี่ยต้องกดให้ถึงหัวนี้ฟึบ เสร็จแล้วเราก็แกะ เรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับ ง่ายไหม ลองหน่อยยาวๆทีเหลืออีกหน่อนึงมาดิ นะครับ ลองดูนะครับ เราก็ค่อยบิดไป บิดไป บิดไปบิดไปบิดไปจนถึงด้านบนปุ๊บ อันนี้หน่อยาวเลยนะ ทะลอก ปึ๊บ ยังไงครับ ง่ายมากไม่เลอะด้วยไม่ต้องมาเหลาทีละอัน ง่ายๆครับสไตล์ไร่คำกวีจริงๆก็ไปดูมาจากเขาอีกทีเขาเลยลองมาทำดู ก็โอเคครับโหใช้ได้เลยประหยัดเวลาไปได้เยอะ ที่สวนเราก็ปลูกไม้เยอะครับก็เลย ต้องหาวิธี ประหยัดเวลาในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เราโอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาชมทริคง่ายๆทริคดีๆที่สามารถพึ่งพาตนเองได้แบบเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ